ช่างใหญ่จะมา สอนตัดผม มาดูวิธีการตัดผมนะครับทรงเสยวันนี้ผมจะ ให้คว้านหูไปเลยนะครับลูกค้า คว้านหูไปเลยเอาสั้นเลยนะครับ ข้างบนให้เหลือสัก3 นิ้วพอไหม
เอาให้สั้น สั้นแบบไม่ต้องทิ่มลูกตา
โอเค
ให้อาจารย์ก็รัวแค่ไหนถึงสวย
ยกขึ้นเลย แถวที่1แถวที่2
แค่ไหนถึงสวยแบบนี้
แถวที่3แถวที่4ยกขึ้นเลยตัด แถวที่1ด้านข้าง แถวที่2แถวที่3แถวที่4แถวที่5แถวที่6 7 8 9 10ตัดกลับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ไม่ถึงโหล ยกทุยขึ้นทุยกลางแถวที่3 90องศาแถวที่2 90แถวที่1ก็90ก็นับ1 2 3 1 2 3แถวที่3แถวที่2แถวที่1แล้วก็1 2 3รัวขึ้นไปเลย1 2 3 1 2 3 1 2 3นะ1 2 3รัวเข้าไปเลย over system cut นะ ข้างล่างให้ผมไถสั้นไปเลยไหม มันเป็นผมย้อนนะ
อืม
ย้อน หมดเลย แถวที่3แถวที่2แถวที่1ผมจะให้มีจอนิดนึงนะครับลูกค้า ถ้าไปสั้นหมดก็เดี๋ยวมันจะเป็นผู้ชายไป ยกแถวที่3ขึ้นตัดเลย แถวที่2ยกขึ้นไปเลย มาตัด พับหูมาข้างล่าง ตัดอ้อมหู ตัด ข้างหน้าไม่ให้จิ้มตาก็ตัดพอดีคิ้วอ่ะ ดีคิ้วโค้งๆ ไปเน้นตรงจุดเชื่อมต่อเพราะว่าเดี๋ยวด้านล่างเดี๋ยวไถทิ้งหมดเลย ไล่ขึ้นไปเลย ชั้นที่3ยกขึ้น90องศา ชั้นที่2ก็90ขึ้น ไล่ขึ้นไปเลย ตัด พับหัวมาข้างหลังเล็กน้อย เพื่อให้หนีคมกรรไกร พอแล้วก็ไถ สวมลงฟันเบอร์4ไถขึ้นไปเลยเนี่ย ไถทิ้ง แล้วไถเลี้ยวขวาไปเลย เพราะผมพอย้อนนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเลย มันย้อน ชี้มั่วไปเลย ไถทิ้งง่ายสุด เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย ไถคว่ำลงด้วยก็ได้ เราลองฟันออกทีนี้เราก็มาเก็บ ไถทิ้ง จัดการตรงนี้เดียว ความดีแล้ว เก็บตรงนี้เดียว สไลด์ขึ้นนิดเดียว นอนหวีก็สไลด์ขึ้น เกาได้ก็เกา ค่อยๆสไลด์ออก ผลักหูไปข้างหน้าแล้วก็ สไลด์นิดเดียว สับให้บาง มันหนา มันหนา สับให้บาง มันชอบหนา ครับ ยกขึ้นแล้วสับให้บาง สับ deep cutting ออก deep cutting พอ สไลด์ให้บาง สับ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  ข้างบนเนี่ยยกสับก็ได้นิดนึง ข้างหน้าพอดีไหม
เอาสั้นอีกก็ได้นะ
อุ้ยมันจะสั้นไป
หนูชอบ
มัน จะปัดไม่ไปแล้วนะถ้ามันสั้นใช่
เหรออ่าโอเคแค่นี้พอ
แต่ว่าถ้าสั้นแล้วปัดไม่ไปก็เอาไหมอะ
ปัดไม่ไปก็ได้
เอาไหม คือมันก็จะสั้นไปหน้าม้าไปเลยนะ
อ๋อไม่เอา
เออถ้างั้นเอาไว้พอนี้แหละสวย
อ่ะโอเค
มันไม่ได้ปัดมันจะปัดไปข้างหลังได้ไง
อืม
สวยๆหน่อย
เสร็จแล้วยาย เนี่ยที่ยายเห็นนี่คือเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวมาหลับที่นี่มาซอยที่นี่ประจำ
พาลูกหลานมา ข้างหลังประมาณนี้พอไหม
ได้
พอดีนะ จะสั้นกว่านี้ไหมข้างหลัง
เขาฟังไง
ฮะ
ฮะนี่คือ ถ้าอยากจะได้สั้นกว่านี้อยากจะได้ไล่มันสั้นกว่านี้อีก เอา ก็ช่างใหญ่จะยุไปเรื่อยๆนะ <laughs> มันหนา สับไปฟังนี้นะ หนามากเลย
สวยๆหน่อย เดี๋ยวหลังจะได้มา
ฮะ ผมขาวแล้วเหรอเนี่ย
มีแค่นี้แหละค่ะ
เหรอมันเป็นไฮไลท์ใช่ไหม ไฮไลท์ไฮไลท์ ยกขึ้น ยกขึ้น ใช้ทอย ก็มันสั้นแล้วก็ทีนี้ก็มาเก็บขยับ ผมที่มันอยู่บนหัวมันสั้นขึ้นไปนิดนึง จอนประมาณนี้ชอบไหม ถ้าสั้นกว่านี้ก็เหลือแต่หน้า ก็เลยให้เหลือประมาณ4 นิ้ว
อืม
กำลังดี ถูกคัดนิดนึงใส่แว็กใส่น้ำมันไหม
ไม่
ชอบให้แห้งนะ เบาหัวอยู่ได้3 เดือน ชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จองคิวตัดผมก็สำรองมาที่ 062 548 3999 และ 081 985 6234 นะ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube ต้องบอกต่อๆกันด้วยนะครับ ช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทนะเนี่ยผลงานการตัดซอยในเวลาไม่ถึงเท่าไหร่ 20 นาทีเสร็จแล้ว งานด่วนงานด่วนงานไว งานด่วนงานไว ลูกค้าไม่เห็นหน้านะ ขอบคุณลูกค้ามากขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะ ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้สำเร็จเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบ๊ายบาย สวัสดีครับ